สบายดียามเช้าพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุขจะมาเฮ็ดแนวกินลงวัดเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะเวลาประมาณหกโมง สาวสุขกะมีเมนูทอดปลาพี่น้องนี่ปลาที่มักไว้เมื่อวานนี้พอดีเลย ว่าจะมาทอดลงวัดในเช้ามื้อนี้ แต่ว่าบ่แม่นหน่วยเฮาในมื้อนี้นะมื้ออื่นหน่วยเฮาที่ว่าลงทุกๆอาทิตย์เนาะ คือพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นมาจากทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นพาพระอาจารย์มาพระธาตุอิงห้างพี่น้อง เพิ่นเลยออกมาเที่ยวบ้านสาวสุขเลยหั้นนะ เพิ่นก็เลยพาอันพระอาจารย์ อันพักที่วัดนะพี่น้อง ย่าน้อยที่วัดบ้านสาวสุขเพิ่นก็นิมนต์พระอาจารย์เพิ่นพักที่วัดเลย โอ้คือสิฮ้อนแฮงเนาะ ยันน้ำมันแตกพี่น้อง เฮ็ดสองเตาเพราะว่ายันมันบ่ทันพี่น้อง เตานี้หนึ่งข้าว ป้าเหื่อไหลแต่เช้าเลยสาวสุข แล้วก็มี แจ่วพี่น้อง แม่เพิ่นตำแจ่ว แจ่วหน่อไม้ส้ม กับทอดปลาเบิ่งว่า อืม โอ้ยน้ำมันแตก ทอดทีละสามตัวก่อน โอ้ยน้ำมันแรงเลยใจค่ะ อยู่พี่ก็แห้ง <laughs> ไฟแห้งเนาะพี่น้อง คือ เอฟ ซี นะเพิ่นฮู้จักกับเฮาเนาะ แต่ว่าพระอาจารย์ทางฝั่งไทยนะเพิ่นบ่ได้ฮู้จักเนาะพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นพาพระอาจารย์มา อันเที่ยวพระธาตุอิงห้างนี่แหละ แต่เพิ่นเบิ่ง Google Map บ่ไกลจากบ้านสาวสุขประมาณห้าหกสิบกิโล เพิ่นก็เลยว่าเลยออกมาเลย เลยออกมาเที่ยวมาฮอดหน้าวัดเพิ่นก็เห็นเลยพี่น้อง สาวสุขก็เลยได้เฮ็ดของกินลงไปค้ำอยู่วัดนำเขาเจ้า เพราะว่าอยู่บ้านสาวสุขนะพี่น้อง หน่วยลงจากหันนะ หน่วย หน่วยหนึ่งนะมีประมาณห้าเฮือนนี่แหละ บ่หลาย เฮาก็เลยว่าต้องลงไปเสริมๆกันเนาะ เพราะว่ามีพระอาจารย์เพิ่นมานำ สุกแล้วพี่น้อง ปลานิล เฮาสิบ่ทอดแห้งปานใดมันแข็งเนาะ ทอดพอดีสุก สิเบิดแล้วเอาลงไปเลย อุ้ยฮ้อน อันนี้เลยพี่น้องโต๊ะที่เฮ็ดกับแม่เพิ่นพอดีได้มานั่งถ้วยข้าวเนาะ พอดีข้าวสุกก่อนป่าหน่อยหนึ่ง <laughs> น้องน้อยกระจามพี่น้องอะ โอ้ยเอาลืมว่าบ่มีข้าวเย็น ข้าวมื้อนี้บ่มีข้าวเย็นเลยพี่น้อง พอดีเลย เอาบ่ได้แบ่ง ทีแรกลืม ลืมว่าแบ่ง เอาลงวัดสองติ๊บมื้อนี้ยัดสองติ๊บ เรากำลังพากันลงวัดพี่น้องฟ้าวๆหน่อยๆหนึ่งยันบ่ทันเขาเจ้าเนาะ ประมาณหกโมงสี่สิบสี่สิบห้าตอนนี้นะ ให้น้องอ้อยพาลงพี่น้องรวดเร็ว อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งข้าวกันนะจ้า มันไม่กี่เนาะ
โอ้ยกองมันแห่แล้วมันเนาะ
พาข้าวหลายเนาะมื้อนี้
เด้ ลุงน้อยแมวซุปนี่ครูบาจอยแล้วจะออกวิดีโอนำอยู่ถ่ายแล้วเนี่ย
โอ้ โดย กราบนมัสการครูบา
เว้าเว้าตอนที่นั่ง
อยู่เพิ่นอยู่เพิ่นไปมาตอนมื้อบุญ
เพื่อจะสมัคร
โอ้
อ้ายยังไม่ได้มาหรอ
มาแล้ว
มาเลย
โดยไปอีกแล้วไปบางเมื่อกี้นี่
งานขนาดเนาะ ซื้ออ้อยบ่
เนี่ย
ตายแล้ว ซื้ออ้อยมาปลูก
เป็นยังจะบ่อยากลาบเสื้อ เมื่อยังก่อยเหตุยังก่อยไปปลูกมันบ่
นี่ไม่จอยมา
มันแม่สมัครกันนี่เขามีค่ายนี่แหละค่ายสมัคร
มานั่ง
มีแหละค่ายสมัคร
มียาคู่ห้าองค์เลยเว้ยค่ะ
อืม
ก็เลยหาผ้าเนาะ มาจากทางวัดกลางโพสีเพื่อนครูบาเพิ่น เพิ่นว่าจะเข้ากองเนาะ
ใช่
อารมณ์
ไม่ต้องไปหมุน
มันเปิดมาเลยเจ้าเลย บริษัทคนละ แล้ว
แล้วแล้ว
วันนี้เราซุกสีเอาผ้าเข่าเนาะพี่น้อง ขึ้นไปเคนให้ ยาคู
โอ้แมวบ่ <laughs> แมววัด
วันศุกร์วันเสาร์
มันเบิดมันเบิดวันเสาร์แล้วมันก็เขามาวันเสาร์
เพิ่นเฮ็ดกับเพิ่นมาหาย่าเนาะ
ถ้า ไอ เอฟซีเพิ่นสันข้าวอยู่วัด
ใครเนี่ยที่เขา
<laughs> กินข้าวอยู่วัด <laughs> เว้าผิด <laughs> กินข้าว นี่ไข่หลายโพด
เพิ่นกลับมื้อนี้ล่ะบ่
เพิ่นบ่ได้ไปนำบ่
บ่
หึ ย่าน้อยบ่เพิ่นถ้าไปมื้ออื่นบ่ไปเที่ยวปักเซ
บ่ เพิ่นกลับมื้อนี้บ่
ไปเที่ยว
ถ้าพระอาจารย์เพิ่นไปเที่ยวมาครับ
โอ้ย กับข้าวไปนิดหน่อยมาจ้ำจ้ำแล้ว
ไปเที่ยวไปเที่ยวไสนะจ๊ะมื้อนี้
เดี๋ยวมันสิแซ่บนะคะ
ก็ยังบ่ทันรู้นำเพิ่นอยู่
อืม
คิดว่าจะพาเพิ่นไป
เข้มกับตักใส่ตักใส่โลด
ธาตุโพนบ่ ธาตุโพนแล้วก็
โอ้ธาตุโพน
บ่ได้ยินบอกเขาว่าหวานเลยอย่าจะอม
ไอ้ วัดภูถ้ำเกีย
ขมเลยอย่าจะกลืน
วัดถ้ำเจีย วัดวัดถ้ำเจียแล้วบ่ไกลจ้ะถ้าธาตุโพนแล้วไกล
คืออย่าให้กิน
ประมาณ แปดเก้าสิบกิโลพุ่นแหละจ้ะธาตุโพนหรือว่า
เอายังโก
เกือบร้อย
เอายังโก
เมื่อวานนี้ไป
มาเด้อพี่น้องเข้านำกัน
ไปพระธาตุ พระธาตุอีห้างหมู่บ้าน
อืมมาเก่งอยู่เถิงอยู่บ่น่ะ ป่า
เด้อป่าเด้อ
เอากินกินให้เบิดก่อนแหละ
ถึงอยู่บ่คือนั่งไกลแท้
ถ้ากินเบิดแล้วจังสิมัดให้
ยับเข้ามาลูก
ยับเข้ายับเข้า
ถ้ากินบ่เบิดแล้วบ่มัดให้ได้
<laughs>
บ่แล้วให้เบิดแล้ว
อืม
จะกินบ่เบิดแล้วบ่น้อย
หลายอย่าง
มันได้ครับ
บ่ขอบริษัทน้อยขอเป็นคนฉันก่อนขอจงไว้ให้แต่เจ้าจะนั่นสิกินเบิดเจ้าสิว่ากินหลาย
เอ้าน้ำหยัง อืม
จงไว้ให้แล้วเว้า
เซโน
บ้าข้าวติ๊บหนึ่งบ่กินก็ ยังบ่ได้เบิดก็จงไว้ให้
ครูบาเพิ่นมาแต่ วัดกลางโพธิ์ศรีเนาะเพิ่นเคยมาตอนนั้น
มื้อเช้านี่ไปซื้ออยู่เซโนมื้อเช้า
พูนผู้สันติ๊บงามพูน
มันไปซื้อจังจ้ะ
ไปซื้อ
ติ๊บนี่แหละก็จงไว้ให้แต่เจ้า
กับข้าวมา
โอ้
ก็กินเบิดจบเบิดทุกติ๊บอันมันก็สิเป็นแนวนั้นแหละเนาะ
จ้ะ เข้าไปเซโน
แม่นเพราะว่าอยู่นี่บ่มีเนาะ
โอ้แม่นจ้ะ
แถวนี้บ่มี
ถ้ามีก็สิมีแถวแก้งแฮดพู้นจ้ะ แต่ว่าพี่อาจสิบ่รู้
นี่ ที่มันเป็นที่เคย
ไปอีกประมาณเจ็ดแปดกิโล
เคยกินอยู่บ่
หึหยังเนาะแกงไข่หมด
ออมบ่าย
ยี่สิบโลเนาะ
เกือบยี่สิบโลจ้ะแต่บ้านนี้เข้าเซโน
แม่นบ่
มื้อเช้านี่ไปฮอดที่โน่นบ่
แม่นครับ
เนี่ยใช้ใช้น้อยว่าไปฮอดนาทราย
เพราะว่า เพราะว่าบ่รู้นะว่า
นาทรายบ่มีปานใดที่ของกินเนาะ
อันอยู่เกียงเห็ดแล้วมี
บ่รู้
โดยแกงแฮดมี
อยู่เกียงเห็ดอยู่โรงงานน้ำตาลมี
แต่ว่าเพิ่นบ่รู้
บ่รู้ครับถ้ารู้ก็สิไปหยังมันไกล
อืมไปนี่ประมาณเจ็ดโล
ไป
แกงแฮด ไปทางนี้จ้ะโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะจ้ะหน้าโรงงานเลยเขาเจ้าขายของกิน
จำจะแน่เจ้ามาเพชรแล้วก็ดี
มื้อนี้เรามาเอาบุญอยู่วัดแบบเต็มๆเลยพี่น้อง พากันล้างถ้วย ชุดใหญ่ ไปต้องได้ แช่น้ำก่อน มาแช่ก่อนอย่ามันล้างบ่ออก ล้างล้างแยกเนาะตัวนี้เนาะ โบโอ้ยมาโบเฮาบ่ได้กินหยังครับเพราะว่าครูบาเอาเกลือมาแว่มแล้วเมื่อกี้นี้ ของกินเบิดแล้ว โดย มื้อนี้สาวสุกก็เหมาคนเดียวเต็มๆเลยพี่น้อง เพราะว่าอัน <laughs> วัยรุ่นมีแต่สาวสุกกับน้องน้อย หวังว่าสิบ่โดนดอกเนาะล้างแป๊บเดียว แดดก็ส่องไวๆพี่น้องเจ็ดโมงปลายแดดแห้งแท้ พา เอฟ ซี กินข้าววัดในมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นล่มกับเฮาเมื่อกี้นี่นะ หลังจากกินข้าวแล้วเพิ่นล่มกับเฮาเพิ่นว่าจะพาพระอาจารย์ไปเที่ยววัดถ้ำเจียเนาะวัดที่ว่ามีองค์พญานาคงามๆนะพี่น้องห่างจากบ้านเฮาไปประมาณสิบกิโลบ่หรือสิบสอง สิบสามพู้นบ่จังเนาะหรือสิบห้ากิโลพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเดาบ่ถูกโอ้ยเนาะโบไตตนเด้เมื่อเฮือนจะกินข้าวเด้ออันแล้วก็สิไปพระธาตุโพนต่อเนาะพระธาตุโพนนี่แต่บ้านเฮาไปนะประมาณแปดเก้าสิบกิโลพู้นแหละพระธาตุโพนน่ะไกลเติบนะสาวสุกก็ว่าย้านเพิ่นหลงแม้ว่าถ้าเพิ่นบ่มี Google Map หั้นนะเพิ่นว่าสิไปแวะเติมมันเน็ตไปซื้อเบอร์เติมนะอยู่เซโนพอได้เบิ่ง Google Map ถ้าว่าบ่มี Google Map นี่หลงได้ไปพระธาตุโพนมันก็มีทางที่ว่าซิกแซกอยู่ยันหลงทางยังบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นจะกลับมาพักที่อั่นวัดนี้อีกบ่หั้นนะเพิ่นจะกลับฝั่งไทยแหละกลับเป็นมื้ออื่นเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าบัตรเพิ่นน่ะอยู่ได้ประมาณสามวันเด้ซะพี่น้องสองคืนสามวันเพิ่นหาหากะมามื้อวานนี้เนาะคืนหนึ่งมื้อแรกนี่คืนที่สองว่าซะล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องทำการไล่บาดนี้พี่ต้นมาโบบ่ได้กินหยังเลยเลาะไปเลาะมากินแต่น้ำมาโบอะ ครูบาจะกลับนำไผ
รับมันทุกคน
โอ้กลับนำเพิ่น
อันไหนอันนั้นเลยสิพาไปไปเที่ยวไป ไปนั่นเลย
โอ้ครูบาก็สิไปนำเพิ่นบ่
สิพาเพิ่นไป
โอ้ โดยพอดีเลยครูบาไปนำเขาเจ้าก็รู้ทาง
สิพาเพิ่นไปถ้ำเกียพาไปธาตุพนมน้อยพาไปทางดงเห็น
โอ้โดย
พาไปธาตุโพน
ไปครบเลย
ครบเลย
เพิ่นบ่ได้กลับมาพักพี่อีกบ่ครูบา
ยังบ่ฮู้คือกันถ้าเพิ่นไป
โอ้ โดย
บางเทื่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากกลับมาอยู่ทางบ้าน
เดี๋ยวเขาน้อยล้างถ้วยแล้วสิไปลมน้ำเพิ่น
เอาผ้าผ้ามาแขน เอามาให้ สองเซน สองคน อยู่เทิงเขาได้หมดแล้ว
โอ้โดยโดยน้องน้อย
เฮ็ดผ้ามาแขนมาให้
หับเอาน้ำเพิ่นแบมือหับเอาน้ำเพิ่น โอ้ยไหวตก
เมื่อมาเมื่อมา
โดย
ก็ได้มาที่ก็ได้เฮ็ดให้แล้ว
โดย ขอบบุญขอบคุณครูบาหลายๆโดย
เออขอบใจหลายๆ ได้
ผายเพิ่นสูตรเอาเมื่อผูก
เมียนผมมามาเนี่ยน้อยแม่นบ่
บ่หมานี่หมาขาน้อยแต่ว่าหมาให้คู่น้อยกับหมาเฮือนขาน้อยนี่แหละ
บ่ เออสีเดียวครับ
เครือข่ายกัน
สีเดียวครับผมมีลายเนาะ
<laughs> โดย เครือข่ายเดียวกัน
โบลายคักลายแน่
<laughs> โอ้ยได้ลูกรอบหน้าสิมีอีกบ่คือนางโบเดี๋ยวน้องน้อยจะพากันไปแล้วบ่จ๊ะ
แม่น เขาสิไปแล้ว
อ๋อ พอดีมีครูบาเพิ่นว่าเพิ่นจะไปนำเนาะจ้ะพอดีเลยเพิ่นก็รู้ทาง
เออเพราะว่า
เพิ่น แนะนำทาง
สิบ่ได้โทรศัพท์ใหม่
จ้า
แต่ว่าเดี๋ยวก็สิเติมโทรศัพท์เดี๋ยวก็สิใช้ซิมใหม่
จ้า
อัน
อะไรจ๊ะ
ทักมาขอ ไอ ดี ไลน์ อยู่เด้อทักมาขอ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ ของเจ้าอยู่กับผมมา
จ้า
ได้อยู่
หรือว่าจะจดเอาเลยก็ได้จ้ะ
แต่ว่า โอเคเดี๋ยวประกาศอยู่ก่อน มีของ ของตัวเขียวมันข่อยมีอยู่
หรือว่าจะขอเอาอันน้ำตัวเกียวก็ได้จะทักเอาน้ำตัวเกียว จ้ะ
แต่ว่าอยู่นี่มันก็บ่มีเน็ตเนาะ
จะตอนเย็นนี้จะได้กลับมาพักอยู่ที่วัดอันบ้านสาวสุขอีกบ่จ้ะ
แม่นเพราะว่าสิได้มาส่ง ครูบาเพิ่น
จ้า หากครูบาเพิ่นอยู่อันวัดใกล้ใกล้อันจะฮอดบ้านเซโนจ้ะ จะฮอดทางเข้าเซโนวัดกลางโพธิ์ศรี
เพิ่นสิไปนำอยู่บ่
จ้าเมื่อเมื่อกี้นี้เพิ่นว่าเพิ่นจะไปนำ เพิ่นจะไปอัน แนะนำทาง
อืม
ก็พอดีพี่ก็จะบ่หลงทาง <laughs> เพราะว่าเน็ตมันก็ยังบ่มีบ่อนซื้อแถวนี้
ส่วนแล้วเพิ่นสิไปเอาอยู่เซโน
จ้าเซโน
ธาตุพนมน้อย เพิ่นว่าจะพาไปธาตุพนมน้อยนำ
ก็เห็นอยู่แต่ที่เจ้าลงคลิป
จ้า
เจ้าไป
จ้าแยก ไปฮอดในเมืองเซโนมันจะมีแยกไปซ้ายมือเข้าไป ธาตุพนมน้อย
ไปเบิ่งเจ้า
จ้า
ตาแข็งเลยนะ
ลมกะแรง
จะกลับเลย
จ้าจะกลับแล้วจ้าเพราะว่าแม่เพิ่นยังสิไปเวียกต่อจ้ะ เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ <laughs> เที่ยวให้สนุกจ้ะ <laughs> พอแต่มาฮอนเฮือนสมุนเฮาก็แล่นมาต้อนเลยพี่น้องโหเพิ่นว่าสาวสุกสิมีแนวมาฝากเพิ่นบ่สาวสุกผัดได้แนวกินมาอย่างเดียวคือซัวไก่เนาะพี่น้อง นี่ พอดีพี่ เอฟ ซี เพิ่นนะเข้าไปซื้อของกินอยู่ทางในเมืองมื้อนี้นะเนาะเพราะว่าย้านของกินบ่พอ ชาวบ้านเฮาก็ลงหลายอยู่มื้อนี้นะเพราะว่าอัน พ่อเก๋มัคคทายกเนาะเพิ่นอัน ประกาศให้ชาวบ้านนั้นรู้หั้นนะชาวบ้านก็เลยพากันลงหลายคนแหน่มื้อนี้ คือมีครูบา อัน บ่รู้ว่า เพิ่นมาอันจากทางใดเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนั่น บ่ได้ลงมาสันเนาะเมื่อกี้นี้เนาะสาวสุขหาก็เห็นเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นลงมาก็เขาเจ้าก็เลยแต่งหาผ้าแต่ว่าย่อขึ้นไปแล้ว มีแต่อันพระอาจารย์ สี่รูปหนึ่งเนาะ แต่ว่าแต่งหาผ้า เพิ่นก็ว่ากำลังสิออกไป เที่ยวอัน เด้พี่น้องตอนนี้นะ เพราะว่าเพิ่นสิไปหลายหม้องแน่ สาวสุกกาขึ้นมาแล้ว ติบข้าวติบน้ำหยังกาเต็มกระตาเลยเนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุกโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดี บ๊ายบาย